สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะหมอส้มนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการล้างขวดนมที่ถูกต้องอันดับแรกเลยที่ก่อนที่เราจะล้างหนึ่งต้องเป็นน้ำยาล้างขวดนมโดยตรงสองอุปกรณ์ อันนี้คือแปรงที่จะเข้าไปได้ถึงจุก เวลาที่เราล้างหลังจากที่เราผสมน้ำยาเสร็จแล้วขัดเข้าไปให้ถึงค่ะ เพราะนมตรงนี้จะมีการตกตะกอนได้ตรงนี้ค่ะขอบที่มีโอกาสที่นมจะมีโอกาสเข้าไปปนเปื้อนได้ต้องขัดออกให้หมดอย่าให้มันเห็นคราบนม รอบนี้ โอกาสที่นมจะไปปนเปื้อนแปรงใหญ่ขัดเข้าไปให้ถึงพื้นหลังคอยสังเกตซิเวลาที่เราล้างยังมีคราบนมติดอยู่ไหมเวลาจะคว่ำต้องคว่ำลงเพื่อให้ไอน้ำขึ้นมาทำความสะอาดด้านในเวลาประกอบดึงก่อน ต้องมีดังกึกให้ได้หลังจากนั้นเสร็จแล้วเวลาวางวางขึ้นจะไม่มีการเอานิ้วเข้าไปเช็คอีกแล้วเชื้อโรคจะมาจากนิ้วของเรา นะคะเสร็จแล้วปิด พร้อมใช้งานคลิปล้างขวดนมจบกันไปแล้วนะคะเราหวังว่าต่อไปนี้คุณแม่และคุณพ่อจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ผ่านขวดอย่างปลอดภัยผู้ปกครองท่านใดมีความถามหรือสงสัยอะไรติดต่อมาหาเราได้ค่ะที่ Facebook แม่และเด็กยันฮี